คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีความรุนแรงและฉาก jump scare โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแพนิคหรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและผู้สูงอายุ โอ้ยมีเสียงหลอนด้วยอะ เฮ้ย สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของมินิเกมกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาเล่น map ผจญภัยกันซึ่งบอกเลยว่า ในส่วนของซีรีส์ map ผจญภัยนะฮะเราห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะฮะวันนี้กลับมาแล้วนะฮะใน map นี้นะฮะมีชื่อว่า Revengeance 2 ด้วยนะฮะอ่ะถามว่าทำไมถึงเป็น 2 นะฮะเพราะว่าไถ Google แล้วมันเจอนะฮะก็เลยเอาเลย เขาเรียกว่านะเปลี่ยนบรรยากาศนี่ไง The Revengeance 2 นั่นเองนะฮะก็เขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะเราอาจจะเบื่อกันแล้วนะฮะกับมินิเกมที่ไปเล่นแบบ Hypixel อะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยว เราเล่าที่มาของ map นี้นิดนึงนะฮะว่าเรื่องราวของ map นี้มันคืออะไรนะฮะ According to minecraftmaps.com นะเขาเขียนอธิบายไว้ว่าสหรัฐอเมริกาในปี 1900 เนี่ยนะฮะเผชิญกับ ทางเขาเรียกนะทางรัฐตะวันตกเนี่ยนะฮะรัฐตะวันตกคืออะไรนะก็แถวๆพวกแคลิฟอร์เนียหรืออะไร something like that นะก็คืออยู่ทางทิศตะวันตกอย่างนั้นนะฮะได้เกิดเศรษฐกิจบูมแถวนั้นนะฮะถามว่าบูมจากอะไรนะฮะเพราะว่าด้วยอานิสงส์นะฮะจากการที่มันมีรถไฟนะฮะทางรถไฟตัดเข้าไปที่ทางรัฐตะวันตกเนี่ยนะฮะแล้วก็คือ เอางี้ก่อนเท้าความก่อนอเมริกาเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะกระจุกความเจริญอยู่แถวแถวบริเวณตะวันออกแถวแถววอชิงตันแถวนิวยอร์กใช่ปะก็คืออยู่แถวตะวันออกเลยนะฮะติดกับทะเล มันคือมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะนั่นก็คือฝั่งตะวันตกของสหรัฐนะฮะซึ่งสมัยก่อนก็คือเวลาคนมาอเมริกาก็คือมาตั้งบริเวณแถวๆนั้นนึกออกปะเพราะว่าจากการสำรวจทางทะเล ซึ่งคนที่สำรวจแล้วก็ค้นพบอเมริกาคือคนยุโรป ซึ่งคนยุโรปอยู่ทางทิศตะวันออกนะฮะและดังนั้นแล้วการข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมานะฮะแน่นอนว่าขึ้นฝั่งที่แรกนะก็คือทิศตะวันออก ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทิศตะวันตกเป็นดินแดนที่ไม่ค่อยมีคนไปบุกเบิกสักเท่าไหร่นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยบริเวณตรงนั้นนะครับพวกทรัพยากรธรรมชาติพวกแร่ทอง อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะพวกทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าคนยังไม่เคยไปขุดขโมยที่นั่นกันใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอมันมีไอ้ทางรถไฟอันนี้เนี่ยนะฮะ อำนวยความสะดวกเหลือเกินนะทำให้คนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเดินทางนะฮะไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนียเคยได้ยินเนาะไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ไป ขโมยทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ พวกน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะบริเวณทางทิศรัฐตะวันตกของสหรัฐนะฮะก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วนะฮะเศรษฐกิจก็เลยบูมขึ้นมา แต่เนื้อเรื่องของแบบนี้นะฮะจะบิดไปจากความเป็นจริงในชีวิตจริงของเรานิดนึงตรงที่ว่าเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวมันดูเหมือนจะไปราบรื่นแต่จริงๆมันไม่ราบรื่นนะครับเพราะว่าที่ทางรัฐตะวันตกเนี่ยนะได้เกิดนะฮะ The Rise of Undead Monsters นั่นเองนะฮะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการแบบ เพิ่มขึ้นของ Undead นะฮะ Undead ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่งงปะก็คือพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซอมบี้คือสิ่งมีชีวิตที่เคยตายไปแล้วแต่ก็เคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิตอันนั้นเขาเรียกว่า Undead นะก็ มันมีเขาเรียกอะไรนะการลุกฮือของขบวน Undead เกิดขึ้นมานั่นเองนะฮะซึ่งก็ ในฐานะที่เราเนี่ยนะเป็นทีมกฎหมายนะก็ไม่เข้าใจว่าเราแปลผิดหรืออย่างไรนะแต่เขาบอกว่า as a member of the law นะฮะซึ่ง the law ก็คือกฎหมาย <laughs> ในฐานะที่เราเป็นทีมกฎหมายนะฮะเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องจบความอดอยากทุกข์ยากนี้นะฮะที่พวก monster เนี่ยไปเขาเรียกไป โจมตีชาวบ้านนะฮะเราจะต้องยุติความขัดแย้งในครั้งนี้นั่นเองนะฮะรู้สึกว่าโยงการเมืองเหลือเกินนะฮะอ่ะแล้วก็เราเนี่ยนะฮะจะต้องคว้าอำนาจกลับคืนมา แล้วก็ต้องกลายเป็น the ruler of บริเวณ West State นะฮะก็คือกลายเป็นผู้ปกครองบริเวณรัฐตะวันตกนะฮะประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่นั่นเองนะฮะเราในฐานะทีมกฎหมายนะฮะจำเป็นจะต้อง เขาเรียกนะ จัดการพวก Undead Monster นั่นเองนะฮะ และจากชื่อ map นะฮะที่ชื่อว่า The Revengeance นะฮะ ซึ่งมันแปลเป็นไทยก็คือการว่าความการแก้แค้นนะฮะโอ้โหเรียกว่า map นี้นะฮะเขาบอกเลยว่ามันเป็น map ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแบบมีความ horror นิดนึง horror ก็คือสยองขวัญอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วมีอะไรกัน horror แล้วก็มีการประจนภัยนะฮะ เรียกได้ว่าครบเต็ม 10 เรื่องราวกันเลยทีเดียวนะฮะเขาบอกงี้นะ 10 เรื่องราวกันเลยนะฮะ คือในเกมนี้ก็จะมีเรื่องราวให้เล่าให้ฟังด้วยนั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจนะฮะสำหรับ map นี้ แล้วก็จริงๆแล้วนะฮะที่ชื่อ The Revengeance 2 เนี่ยนะฮะก็เพราะว่ามันมี Revengeance 1 มาก่อนนะฮะแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ก็จะว่าเออก็เล่นเล่นไปเถอะอะไรอย่างงี้นะฮะ และในวันนี้นะฮะสำหรับการผจญภัยของเรานะฮะก็ แขกรับเชิญหน้าตาเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะชื่ออะไรเนี่ย
It's not cutie.
ไม่ใช่ not cute ใช่ไหม <laughs> โอเคแต่ Minecraft นี่เจ๋งนะ formerly known as Epixel เออเลิศนะ อ่ะ โอเคนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมีบอกด้วยเหรอ
อะ อะไรนะ
มีบอกด้วยเหรอ
มี
ว่าก่อนหน้านี้ชื่ออะไร
<laughs> Minecraft นี้ฉลาดนะอ่ะโอเคนะฮะก็ Welcome to the Revengeance 2 นะฮะ Before you begin the map นะฮะ กรุณาอ่านกฎและกรุณาอ่านและอ่านและอ่านนะมันสั่งงี้นะฮะ ซึ่งเราก็ได้ทำการอ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปง่ายๆก็คือว่าคุณต้องเล่นใน Treasure <laughs> เรียกแล้วเก่า เรียกแล้วแก่ ต้องเล่นใน Resource Pack อันนี้นะฮะ ก็คือหน้าตาแบบนี้นะฮะ ที่มันจะเปลี่ยน ดาบไม้กากๆเนี่ยนะให้กลายเป็น baseball bat นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้เบสบอลนะเนาะเออ น่าเกลียดมากเลยเปลี่ยนชื่อไปได้นะ แล้วก็render distance 10 นะฮะ ความอย่างต่ำ10 นะฮะ ความสว่างไม่ได้พูดถึงนะฮะ <laughs> พูดไปเรื่อย โอเคอ่ะช่างมันไป เอาเป็นว่าพวกอะไรต่างๆเนี่ยกฎก็คือเราทำตามกฎเรียบร้อยนะฮะ no cheating ก็คือทำตามเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ no cheating ใช่ปะทำตามเรียบร้อยนะฮะเนี่ย
เอา
<laughs> ทำตามกฎเรียบร้อยนะฮะ โอ้ยังไม่ทันอะไรเลยนะฮะอ่ะโอเคนะ แล้วก็เขาบอกว่ากรุณาลง Optifine จะเป็นการดีงามพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของห้ามทุบนู่นทุบนี่ก็คือเอาเป็นว่ามันคือกฎแบบธรรมดาธรรมดาสามัญชนทั่วไปเลยนะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆ แล้วแบบนี้คือ single player นะ จริงๆอะรู้ปะ
เอาเหรอ
เออ <laughs> เขาบอกว่าแต่คุณจะเล่นแบบ multiplayer ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ประกันความเสี่ยงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราชอบเล่นกับความเสี่ยงนะฮะ ถ้ามันมีปัญหาก็คือนี่เลยนะฮะ game over <laughs> โอเคนะฮะ อ่ะ เราเอาแบบไหนดี difficult panel เราจะเล่นแบบ rookie เป็นมือใหม่ เป็น experience ก็คือเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์นิดนึง หรือว่าจะเป็นมือโปร rookie เถอะ
โรไปเลย
rookie เถอะ
อ่ะโอเค
<laughs> เดี๋ยวตาย
<laughs>
<laughs> กลัวอยู่ อ่ะ โอเคนะ อันนี้ extra panels อันนี้คืออะไรเอ่ย Stragon a level อ๋อ มีเฉลยนะฮะ เอ้ย น่าสนใจนะ มีเฉลยด้วยนะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม Love this map นะฮะSubscribe อ๋อ อันนี้นะฮะ คือชื่อของคนสร้างนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมหรือเป็นคนเดียวนะ เอาเป็นว่าเขาชื่อว่า Chris 6D นั่นเองนะฮะ จะ 5D ไม่ได้นะฮะ จะ 4 มิติก็ไม่ได้ 3 มิติก็ไม่ได้ ต้อง 6 มิติเท่านั้นนะ <laughs> เออ นะ แล้วก็ติดตามเขาได้นะฮะ ผ่านช่องทางต่างๆนานา ก็ไปกดกันได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างเลยนะฮะ ทวิตเตอร์ไม่ถูกนะต้องบอกว่า X แล้วนะฮะ โอเค read rules เรียบร้อยนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วโอ้ย มันไม่ให้กดปุ่มต้องกดปุ่มอ่านอันนี้ก่อนเรื่องมากจริงๆเลย
อุ้ย เสียงอะไร
ฮะ มีเสียงด้วยเหรอ
มี
อ่ะ ช่างมันเถอะ ไปกันเถอะ <laughs> โอเคนะฮะ นี่ขนาดกดเริ่มเกมนะ มันก็ยังบอกว่าคุณอ่าน อะไรนะ คุณอ่านกฎแล้วแน่ใช่ไหม เออ ใช่ อ่านแล้วนะฮะ ก็ไปเลยนะฮะ ถามว่าจริงๆได้อ่านไหม ไม่อ่านนะ <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้นะ โอเค เขาบอกว่าให้อ่านไอ้พวก story นี้ให้หมดด้วยนะ This is the story of how undead our world นะฮะ อันนี้กดไปแล้วเหรอ
โอ้ไม่เพลงดังมาก
ลดเสียงสิ <laughs> อันนี้นะฮะ เราก็จะย้อนกลับเข้าไปใน P 1900 นะฮะ you alright there is no turning back โอ้แย่แล้วฉันกลับไม่ได้แล้วนะ we get through this หรือช่างมันเถอะนะฮะ เอาไปนว่าเดี๋ยวจากทิปตอนนี้เขาบอกว่าให้หาทาง escape นะฮะ ซึ่ง Epixa ก็เหมือนจะเจอแล้วนะฮะ จริงๆอ่ะ เราแอบเล่นมาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คือเหมือน spoil ไปเรียบร้อยแล้วว่าแบบนี้มันคืออะไรนะฮะ เราก็ต้องมุดท่อระบายน้ำนี้นิดนึงนะฮะ แล้วเขาบอกว่าพวกป้ายพวกนี้ก็ให้อ่านให้หมดด้วยนะ แต่ดูท่าทางดูทรงแล้วอีพิกซ่าก็จะไม่น่าจะอ่านนะฮะ
โอ้
อุ้ย ตกใจ When you defeat enemies you will receive coins นั่นเองนะ คือระบบเกมนี้เวลาฆ่า monster เราจะได้เหรียญนะฮะ เป็น this game currency นั่นเองนะฮะ คลิก to continue นะฮะ แล้วเราก็ต้องมาต่อสู้กับไอตัวพวกนี้ ระวังนะ ระวังอีพิกเซลมัน PVP ได้เด้อ อย่าลืมเด้อ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่มือเปล่า
เอาเหรอ เดี๋ยว
ใช่
จบอันนี้ก่อน เดี๋ยวเสกของกันก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> เนื่องจากว่าอย่างที่เขาบอกไปว่ามันคืออะไรนะ มันคือเกมสำหรับ single player นะ เดี๋ยวนะ baseball bat เกลียดมากเลย wooden อ่ะ เอาให้เหมือนกัน
Thank you จ้า
อันนี้อะไรเนี่ย bow อ่ะ bow เป็นปืนซะละ โอเค ammo อ่ะ amulet สเต็ก โหเอาไป64อันเลยนะ เยอะกว่าที่เขาให้มาอีกนะ
โอ้โห อิ่มเลย
เออ ฮะ
อุ้ยมีเสียงเลยด้วยอะ
<laughs> เป็นสีสันนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้เนี่ยพอเราฆ่า monster ไปเห็นไหมคุณผู้ชมสังเกตว่าที่ scoreboard ด้านขวามือเนี่ยเราก็จะได้ อะไรนะ ได้เหรียญมานั่นเองนะฮะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะฮะ เราก็ หาทางไปต่อนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เออ อารมณ์แบบ spoil มาเรียบร้อยนะฮะ เออเฮ้ย มันเป็นตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
ที่ไหนข้างบนเหรอ
เออ มันอยู่ข้างบนอ่ะ ระวังด้วยนะอีพิกเซล ฮึบฮึบเอ้ย แย่ละ แย่ละ คือมันเป็นอะไรนะ Wither Skeleton อ่ะ ถ้าสมมติว่า <laughs> ยังไม่ทันขาดคำ ถ้ามันยิงใส่เราเราจะติด slowness
โอ้ มันยิงอะไรได้ด้วยเหรอ
ฮะ จริงๆ เรายิงได้นะ อ๋อทำไม ตอนซ้อม map ก่อนหน้านี้ก็คือขึ้นได้นะทำไมตอนนี้ขึ้นไม่ได้ไม่เข้าใจ
โอ้ย
<laughs> โอ๊ยไปต่อเถอะ ไปต่อเถอะตายหมดแล้วเหรอ
โอเคตายหมดละ โอ้ย โดน slowness
ขึ้นยากนะเออ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเรียกสุภาพเลย
โอ้ยดันกันอีก
ถ้าจริงๆ <laughs> ถ้าสมมุติเราเล่นในแบบเราเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ใช่ Open LAN แบบนี้นะฮะ ก็น่าจะดีงามกว่านี้เนาะ จะได้แบบปิด PVP อะไรอย่างงี้นะ โอเค อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ นี่อะไรเนี่ย ลูกธนูเนาะโอเค อาดา I have horrid feelings about this นะฮะ รู้สึกว่าไม่ค่อยดีอะไรกับแถวนี้เลยนะฮะ อ่าฮะ โอ้
ไปทางไหนไปทางนั้นเหรอ
ย กินไปก็เรอไป เธอเจริญพร อันนี้คือเขาเรียกอะไรเป็นเขาวงกตอะเราต้องหาทางไปซึ่งปวดหัวมาก <laughs> บอกเลย
โอ้
โอ้ย
ยทางก็เยอะเยอะ
เออ ตันเนาะ ตัน อิชิตัน <laughs> โอ้ยมึน มึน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 โอ้ย ตันใช่ไหม ตันเอาไปกันต่อ เออ โอ้ยมีเสียงหลอนด้วยอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย
หยาบคาย
โหตกใจอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เอา
ตายเลยอ่ะ
จบเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะตายได้ไงอ่ะ อ๋ออ๋อ
เอ้า
อ๋อเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวโอเคโอเค อ่าฮะ อะไรอ่ะ
The train
My cousin Dustin Dimitri has traveled into the city of Cristoforo to meet up with me. I should meet him at the สรุปเราตายหรือไม่ตาย
นั่น
ไม่รู้ ก็ยังงงๆอยู่นะฮะตอนนี้เราก็
ตกใจหมดเลยอ่ะ
แน่มาอยู่ที่เมืองใหม่นะ New Objective นะฮะ Meet Dustin at the train station นะฮะมาให้พิกัดมาด้วยนะฮะ Follow green beacons to your next objective นะฮะ คุณผู้ชม นี่คือโฉมหน้าพลเมืองของเมืองนี้นะฮะ ก็สังเกตได้จาก <laughs> วิลเลเจอร์มีมือด้วยดูดิ ใน <laughs> ที่สุดวิลเลเจอร์ก็มีนิ้วแล้ว
อุ้ย กำแน่นเลยนะ
<laughs> โอเคนะฮะ เราต้องไปที่ train station นะฮะ ซึ่งเขาก็ให้พิกัดมาที่ 408 66 แล้วก็ลบ38 เท่าไหร่อะ3 38 เฉยๆ
ไปทางนู้นไป
โอเค ไปยังไง ไปยังไง
400
เราต้องไปทางนี้ดิไปที่นี้ที่นี้ที่นี้
ลบไปทางนู้น
ใช่ปะ
อ้าว เออนั่นแหละเออไปทางนู้นก็ได้
ลบ 38ลบ38ต้องไปทางที่นี่ต้องไปเฉียงทางนี้ ต้องไปเฉียงทางนี้ ตามมาเลย ฮิมาลายัสเอาไม่ใช่ อันนั้นฮิมาลัยนะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ยายยายยอ่าฮะอ่าฮะอุ้ยเอ้ย แต่เริ่มมืดแล้วอะจริงๆอะ น่าจะเอาอีนี่มาเนาะ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ไอ้ Data Pack ที่เราเล่นในเอาชีวิตรอดนะฮะ ที่มันมี ก็เรียกอะไรอะ มีพิกัดบอกให้ โอ๊ย ติด Dustin, it's wonderful to see you again. When I see you again, you should not have come to here during this crisis. However คือบอกว่า อุ้ยดีใจจังเลย ดัสติน เราได้เจอเธออีกแล้ว แต่เธอก็ไม่ควรที่จะมาที่นี่ในช่วง โอ้ยอ่านไม่ทัน <laughs> ไม่อ่านละ
ยาวด้วย
ช่างมัน <laughs> ยาวเกินไม่อ่านนะฮะ อ่ะ The City of Christopher นะฮะ
Contains
its surrounding regions contains ที่เมืองนี้นะก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมาย อาหาร อาวุธ ม้า ชุดเกราะนะ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายนะฮะ คุณสามารถใช้เหรียญที่ได้จากการฟัน monster เนี่ยนะฮะ มาซื้อของได้นะฮะ หรือว่าคุณเนี่ยจะใช้เหรียญนะฮะในการ fast travel ได้นะฮะ via cable cars นะฮะ to get around the city นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ระบบขนส่งรวดเร็วกันได้นะฮะ ก็ เร็วกว่า BTS MRT หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย อ่ะ for now head over to your safe house นะฮะ ไปที่บ้านปลอดภัย <laughs> แปลตรงตัวเกินเนาะและ read the component in your bedroom นะฮะto this will list important locations นะฮะโอเคเราก็มีข้อมูลดีๆอยู่ที่ safe house อุ้ยแต่ดูสถานีแล้วสวยงามเนาะใช่ไหม not cute
อืมอลังมาก
ไม่ cute จริงๆด้วย
เราต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
<laughs> ฮัลโหลทำอะไร
เออเอาเปิด
แล้วเรากลับไง
แล้ว
เราขึ้นยังไง
นี่ปะ
ฮะเราต้องออกอย่างนี้เหรอ โอ้ย ชีวิตลำบากเหลือเกิน ว่าแต่ไอ้ safe house ของเราอยู่ไหนนะ เมื่อกี้มันโชว์ให้ดูแต่จำไม่ได้มันอยู่ไหน
หก
อยู่ไหนไอ้พิกเซล
ห้าสาม-653
ฮะ มันบอกเหรอ
แล้วก็ลบ
อ๋อ
ทางนู้น
ขอโทษ <laughs> โอเค โอเค เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะ ไปใส่ e data pack ที่มันมีcoordinate นะฮะเขาเรียกอะไรพิกัดขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายของในชีวิตนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เรากลับมากัน คุณผู้ชมฮะ และด้วยความพยายามของเราอันเนิ่นนานนะฮะ ตอนนี้เราก็ <laughs> ได้ระบบพิกัดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ดีงามอะไรอะเสียงอะไรอะ
อ๋อยิงปืนเล่นไม่มีอะไร
โธ่ ตกใจหมด แล้วต้องพิกัดที่-653แล้วก็-112นะฮะ ซึ่ง 653 มันอยู่ที่สายยา เราต้องไปทางทิศนี้ อ๋อ เราเข้าเมืองกันนะครับคุณผู้ชม ก็คืออารมณ์เหมือนไปตามรางรถไฟประมาณนั้นได้นะฮะ ส่วนที่นี่นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นเมืองปลอดภัยนะ เพราะว่าเป็น peaceful เนาะ ก็เป็นเมืองปลอดภัยอะไรประมาณนั้นนะฮะ something like that เนาะ โอเค โอ้โห ไปสุดรางเลยปะเนี่ย เอ้ย จริงๆเราไม่ต้องเปิดพิกัดก็ได้ มันก็คือวิ่งตามรางก็น่าจะได้เนาะ <laughs> อ๋อ
ไม่เราแบบน่าจะต้องแบบใช้อีกไงเปิดเผื่อไว้
อ๋อ เปิดไว้ก่อนเนาะ เป็นไงระบบพิกัดนี้ดีปะ
อืมดีดี
ดีงามเนาะนอกจากจะบอกพิกัดแล้วบอกทิศให้แล้วยังมีเวลาบอกให้ด้วย
easy มาก
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะบอกเวลาทำไม เพราะว่าแบบนี้เวลามัน stuck เอาไว้นะฮะ มัน freeze เอาไว้เนาะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่ เอ้ย เลยละ เลยละ เลย
เลย
<laughs> เลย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 
เลี้ยวปะ เลี้ยวทางนี้
เฮ้ย แต่ว่าข้างหน้าสวยเนาะ
โอ้
ไม่เป็นไรนี่ peaceful นะฮะ ก็ regen เลือดอัตโนมัติได้เลยเนาะ บ้านหลังนี้ปะ
อืม
-653 ต้องไปอีกนี่
ใช่เหรอ
ใช่ปะ -653
ใช่
ลบ นี่นี่
อ๋อนี่ไงสีเขียว
นี่นี่ อ๋อ แล้ว ทำไมเราไม่มอง beacon แต่แรก งงอีกละ เอา ชาวเมืองหวัดดี โอ้โห หน้าลุงก็คือแบบบูดบึ้งเหลือเกิน นี่อะไรเนี่ย
อ่ะปิดประตูให้เขาเลย
อ๋อ โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็น safe house นะฮะ เป็นบ้านพักตากอากาศของเรานะ ซึ่งเราก็จะอยู่ที่นี่ถาวร อุ้ย นี่ไง อีพิกเซลนี่ไง <laughs> อีพิกเซลอยู่นี่ไง
อืม อะไร
นี่ไง อีพิกเซลอ่ะ
อ๋อคิ้ว
<laughs>
โอเค
ได้ปะ เนี่ยอะไร dispenser อันนี้อะไรเนี่ย
เออได้อยู่
มีดมันคืออะไร ของจริงมันคืออะไร คือรูปภาพนะฮะ มันคือเทอราคอตต้าเหรอ อ่ะช่างมันเถอะ มีอะไรให้ทำบ้าง
อุ๊ย
มีปุ่ม
อันนี้อะไรอ๋อโปเตโต้
โอ้ปุ่มแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ๊ย
You shall read the compendium
คอมเพนเดียม
game useful เฮ้ย อะไรอ่ะ
อู้ได้เงินด้วย
Then I shall head to sleep โอ๊ย
เออโชว์ อ้าวอะไรเนี่ยทำไมชอบวับไปวับมาเนี่ย
เหนื่อยไหม To start the next quest นะฮะ
เออ คือที่ฮอ
Head to the city hall เดี๋ยว <laughs> เพิ่งมาถึง
มัน
safe house ไปต่ออีกแล้วเหรอ
โอ้ย
อะไรอะ
อ่ะเอาไปอ่าน
อะไรอะ Christopher Times This booklet lists all important location and features in Revengeance 2 <laughs> อ่ะ โอเค ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบ เป็นข้อมูลรวมทั้งหมด โอ้28 หน้า บ้าบอ ใครจะไปอ่าน พระเจ้า คือมันเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสมุดโทรศัพท์อ่ะ รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
เออ มันเป็นสมุดโทรศัพท์นะฮะ ที่เอาไว้ใช้ทำมะเขือเทศเลยนะ เอาไว้แบบดูข้อมูลโทรศัพท์ของเพื่อนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะ โอเค Sleep will also set this location to your spawn โอเคนะฮะ ก็นอนกันดีกว่านะฮะ
โอ้
ราตรีสวัสดิ์เนาะ
อืมมีเพลงก่อนนอนให้ด้วย
เลิศโอ้ อันนี้พาทัวร์ map นี่นา เดี๋ยว มันเอานาฬิกาฉันหายไปไหน อ๋อ โอเค โอเค นาฬิกากลับมาละอ๋อ อันนี้คือเราสามารถข้ามเวลาได้
ของตีสี่แล้ว
ถ้าเรากดอีกรอบมันก็จะข้ามเวลา
โอ้
แต่อย่างนี้นี่เองนะบิ๊กเศร้า
อืมดีดีดี
แต่เสียงน่ากลัว
เสียงดังมากอะ
<laughs> แล้วเราต้องไปไหนต่อ เราต้องไปที่ City Hall นะฮะ อันนี้ Storage Chest นะฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Access item in camp chest from any other campsite นะฮะ ก็คือเป็น Ender Chest นั่นเองพูดง่ายๆ Use this chest to store spare item if you wish
<laughs> Or not I don't care
ฮะ
Or not I don't care
อ๋อ <laughs> เก็บของได้ อ่ะ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย Below this is a map of campsites. Construct them by buying stacks ฮะ จะให้ฉันก่อสร้างเมืองทั้งเมืองเหรอ ไม่ไหวนะ <laughs> โอเคนะฮะเอาเป็นว่า
Set up 14 campsites.
อันนี้ก็คือเรามาบริเวณที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองที่ใกล้เหมืองแล้วนะฮะ เหมืองที่เกิดการขุดทองที่แคลิฟอร์เนียนั่นเองนะฮะ ห้องอาบน้ำไม่มีอะไรนะฮะ เราไม่อาบอยู่แล้วนะฮะ เราก็ไม่เข้าใจว่าจะอาบไปเพื่ออะไร
แล้วเราออกทางไหนนี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ โอเคอ่ะ
อ๋อเราอยู่ชั้นสองเมื่อกี้
อ๋อเหรอเราต้องไปที่ City Hall นะฮะเขาบอก City <laughs> ฟังทีไรก็ขำตลอดเลยอ่ะ <laughs> เราต้องไปที่ City Hall ซึ่งมันก็คือสีเขียวนะฮะ แล้วประเด็นก็คือ Where is สีเขียว ช่วยกันหาหน่อย beacon สีเขียวอยู่ที่ใส นี่ปะข้างหน้าข้างหน้า เออ เราไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
ไหน เออนำเลยมองไม่เห็น
นี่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 เห็นปะเห็นปะ
อืมไม่เห็น
เออ <laughs> เจริญพรนะญาติโยมทั้งหลายหลายแหล่ อันนี้คืออารมณ์แบบสไตล์อเมริกาสมัยเก่าโบราณโบราณนะฮะ เฮ้ย ขึ้นไหมขึ้นไหมลองขึ้นไหม
โอ๊ย
เออเราขึ้นมาทำไมเนี่ย
จะมี City Hall ไหม
มีซิอ๋อ อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ เป็น fast travel ไง ก็คือเคลื่อนย้ายแบบรวดเร็วที่เขาพูดถึงนะฮะ
เออ
แต่ไม่มี City Hall นะฮะ เขาบอกว่าใกล้แค่นี้เองยังจะขึ้นอีกเหรออะไร <laughs> โอเค อ่ะ ไปกันต่อนะฮะ ไปที่ City Hall แล้วอีแสงสีเขียวอยู่ข้างหน้านะฮะ City Hall คือไกลแบบไกลมากนะบอกเลย เออทำไม
อ๋อที่นี่
ไกลจาก safe house เราจึงเบย
เห็นละ
เลี้ยวซ้ายแปะยัง เอ้ยเลยแล้วเนี่ย
อ้าว
นี่ไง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 เอ้ยไหนนี่ปะ
นี่ปะ
นี่ปะ
กลางนี้ปะ
อันนี้ปะ แสงสีเขียวไปไหนละอ้าวแสงสีเขียวหายหรือว่าอันนี้แหละหรือว่าตึกนี้แหละหรือเปล่าอ่ะลองหา <laughs> อีแสงสีเขียวก่อน
อ้าว อ้าวก็คือตึกนี้ปะ ขึ้นไปข้างบนปะ
อารมณ์แบบมือใหม่หัดเล่นนะ คือ map คือ lag มากอะบอกเลย
นี่หรอ
ใช่ปะ City Hall ปะเนี่ย ใช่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 แหละใช่ใช่
ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยแล้วอันนี้คือบันไดเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ขึ้นข้างบนทีนี้ลำบากเนาะ
เออ
เอ้ยข้างบนมีกล่องมี
เออ
landmark 05ด้วย คืออะไรเอ่ย เฮ้ยได้เหรียญ25เหรียญแน่ดีงามนะฮะ landmark ถามว่าเอามาทำไมก็ไม่ทราบนะฮะเก็บไว้ในตัวเนาะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะฮะแล้วเราจะลงอย่างไร
โดดลงเลย
ไม่กลัวตายเหรอ
ไม่ตาย ไม่ตาย
แต่ว่าอาหารมีจำนวนจำกัดนะพี่
โอ้ยไหวชิว
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเออไม่ใช่ <laughs> โอเคอ่ะก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นผู้สร้าง ช่างมันเถอะ
อ้าว
<laughs> เออ เราควรจะเริ่มอ่านจากอันไหนก่อนดีเราควรจะเริ่มอ่านจากอันนี้ใช่ไหม อ่ะ complete quest 1 เรียบร้อยนะต่อไป quest ที่ ไม่ใช่แล้วมันดูยังไงเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ มันคืออีหยัง reduce lag เอ้ยนี่ไงนี่ไง reduce lag เอาป่ะเอาป่ะ reduce lag reduce lag
เอา ไหนลอง
ลดความ lag ขึ้นคือปะ
ไม่เห็นช่วยเลย
เออก็ไม่เห็นช่วยเลย ขี่โม่ เออนะ ตึ๊ด
ไม่ช่วยอะไรเลย
ขออนุญาตนะ สงสัย ว่ามันมี command block หรือเปล่า
มีอะไรปะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งก็คือบอกห้ามโกงก็เรียบร้อยนะ <laughs> มีเหรอเราจะพลาดใช่ไหม
ก็โกงอยู่ดี
มี command block มี command block เขาบอกว่าอะไรอ่ะ kill at all type entity name town folk <laughs> วิธีกำจัดความแหลกง่ายๆนะคืออะไรนะฮะก็คือการฆ่าชาวเมืองให้หมด
ฆ่าประชาชน
แล้วถามว่าช่วยไหมไม่ ปะโถโอเคนะฮะ